สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับมาแวะเล่นกับยายทุ่งมีครับเอาเม็ดแตงโมกับเม็ดข้าวโพดมาฝากเพื่อนฝากซื้อไอติมน้ำครับพี่น้อง แวะเล่นครับ บ้านกระท่อมกลางทงครับมาเบิ่งครับ นี่ครับ กระท่อมน้อยกลางทงหน้าพี่น้องนี่ บ้านยายทุ่งมีครับนี่ บรรยากาศรอบๆ ปลูกหลายอย่างนี่พี่น้องนี่ ต้นกล้วยต้นมะพร้าวเพิ่นปลูกนะครับนี่ต้นดอกแคก็มีนี่ ข้างๆตรงหน้าเลยครับนี่ ต้นกระชิโยกระท่อมอยู่ ต้นอ้อยก็มีพี่น้องนี่ ต้นอ้อยต้นใบหม่อนนี่ครับ ข้างๆตรงหน้าพี่ครับ กระท่อมน้อยคอยนาง <laughs> นี่พ่อจะโตแล้วครับนี่ ยายทองมีอยู่นั่งอยู่นี่อยู่กระท่อมนี่ <laughs> สวัสดีครับ
วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่
เป็นมีสวัสดีผู้ชม <laughs> นี่ครับต้นเน่าเพิ่นกระปลูกไว้นี่ครับ
นี่เวิร์สแนวล่ะ
นี่ตัวแนว
บ่มีตั้งแต่หลานล่ะ
มีแต่หลาน
แต่หลาน <laughs> ก็ได้มาเป็นหมู่เว้าเนี่ย คันนี้หลานเว้าดูๆเนี่ยจังว่าบ้านแม่ใหญ่น่ะเนาะ เอาไก่บ่ล่ะเฝ้าไปให้เล่าอย่าให้เรามาแล้วเว้าดูเอาเว้าก็เว้ากับหลานเนาะ
แม่นแม่น
ขี้ดื้อ
ครับครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละเพิ่นก็อยู่กระท่อมนี่แหละครับ
กระท่อมน้อยๆ
อย่างมีความสุข <laughs> ตอบน้อยๆอย่างมีความสุข
กระท่อมนี้สุขเหลือเกิน
ครับบรรยากาศรอบๆนี่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
ป้าไฟว่าปลุกแล้ว
ต้นแตกมีพี่น้องหอมใหญ่ๆต้นขามก็มีพุ่นพุ่น
เออ บ่อยว่าอันปลุกแล้วป้าไฟระวัง
ต้นขามก็มีรอบ
กระท่อมหลังนี้มีคู่หรือยังบ่แม่นเด้อ
ๆมีแต่ผลไม้
มันเบิดไว้เลยเด้อ
<laughs>
กระท่อมหลังนี้สุขดีเหลือเกินสุดตัวมันจังแม่นเนาะ
ครับ
เรือปลูก
ยายเพิ่นก็ปลูกถั่วข้างน้ำครับพี่น้องโอ้พี่กำลังตรงกำลังใหญ่เลยบอกถั่วข้าง
บักถั่ว
พอต่ำพอดีเลยนี่
พ่วนจำแซ่บเนาะ
นี่นี่นี่เห็นบ่ยายเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างนี่
แนวล่ะ
ต้นเฟี้ยงก็มีเนาะยายเนาะ
เออบักเฟี้ยงก็มี
ต้นเฟี้ยงมีพุ่น
บักหมากมีอ้อย
ต้นเฟี้ยงมีอ้อยมี
ก็
สารพัด
มี
ผลไม้เลยพี่น้องเอ้ยนี่
ดอกแคมีเบิดทุกอย่างเลยทกลกมาปลูกเด้อลูก
กลางทุ่งนี่ ห้างมดก็มีนี่
ฮะ
มีห้างมดพร้อมเดี๋ยวจะกินไข่มันละ
<laughs>
ห้างมด
เดี๋ยวว่ากินดอกไข่มันแม่นสิกินไม่ไข่ผักมันไข่ดำ
ห้างมดก็มีครับ
จังสิกี่เป็นเพียหลาย
มดแดงก็หลายๆครับมดแดงมดแดงใหญ่
เลยลูบออกแล้วน้ำล้าง
ห้างมดแดงหลายๆนี่
ห้างมดแดงอยู่สาโอ้ยอยู่สาคนแห้ง
หมากก็มีพี่น้องนี่
เออต้นหมากเฮาเขียว
อันนี้ต้นหมากหมากเขี้ยวนะครับหมากยำหมากเขี้ยวนี่แหละต้นหมาก ต้นหมากก็มี
ยายกินหมากดูดูบ่มีอยากกิน
อยู่กลางทุ่งยายมันก็เคี่ยวหมากมา ครับคุยกับยายสักพักแล้วสิครับแล้วล่ะยายบัดดีท่านผู้ชมนะครับบ๊ายบายครับท่าน <laughs> บ๊ายบายพอกันไหมครับ
อ่า
มาแวะเลยก็ยายสิครับแล้ว
ลูกชายโชคดีเด้อล่ะเด้อ
แวะเลยก็ยายผ่านมากอะแวะเหรียญน้ำเพิ่นประจำแหละครับ
ลูกชายหลานตน
สวัสดีครับเพื่อนคนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย